สำหรับราคาทองคำเมื่อคืนที่ผ่านมา สัปดาห์นี้อาจจะไม่ได้เคลื่อนไหวแบบหวือหวาร้อนแรงเท่ากับสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะสถานการณ์วันนี้นักวิเคราะห์มองอย่างไรและมีคำแนะนำอย่างไรบ้างพูดคุยกันกับคุณเบญจมามาอินทร์ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ YLG อยู่ในสายแล้วคุณเบญสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรว
วันนี้ประเมินสถานการณ์ราคาทองคำเอาไว้ยังไงบ้างคะ
ทรงๆนะคะวันนี้เนี่ยเมื่อวานนี้จะเห็นได้ว่าทองคำแกว่งตัวในกรอบจาก high ถึง low แค่ประมาณ15เหรียญเท่านั้นค่ะคุณแพรวโดยรวมตลาดน่าจะกำลังรอดูค่ะว่าผลการประชุมเสร็จสิ้นแล้วจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ทองเท่านั้นที่แกว่งตัวในกรอบที่ค่อนข้างแคบค่ะจะเห็นได้ว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ10ปีก็เคลื่อนไหวในกรอบที่ค่อนข้างแคบเช่นเดียวกันแต่ปัจจัยที่ทำให้ทองขึ้นไปหา
ค่ะ
high แล้วก็ลงมา test low เนี่ยจะมาจากเรื่องของสกุลเงินดอลลาร์เป็นหลักค่ะเมื่อวานนี้เนี่ยในระหว่างวันดอลลาร์เขาลงมาทดสอบ low สุดในรอบเกือบ8สัปดาห์นะคะคุณแพรวก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่หนุนทองแต่พอดอลลาร์สหรัฐเขามีการฟื้นตัวขึ้นจาก low ก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันให้ทองคำเนี่ยเขามีการอ่อนตัวลงมา test บริเวณ 1,768 ค่ะแต่โซนยิ่งใกล้ 1760 มากเท่าไหร่นะคะจะเห็นได้ว่ามีแรงซื้อ buy the dip เข้ามาเป็นระยะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำก็เลยยังคงแกว่งตัวในกรอบค่ะเรียกได้ว่าปรับฐานนะคะในระยะสั้นๆสะสมกำลังนะคะรอปัจจัยใหม่ๆเข้ามาส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาหลังจากนี้หลังจากจัดการประชุมเสร็จเนี่ยอาจจะทำให้ภาพรวมทิศทางทองชัดเจนมากขึ้นว่าเขาจะขึ้นไปทดสอบนะคะไฮบริเวณ
ค่ะ
1,800 ได้หรือเปล่านะคะหรือต้องลงมาตั้งฐานใหม่บริเวณแนวรับด้านล่างของแนวตลาดกำลังรอดูอยู่เหมือนกันค่ะ
ค่ะนั่นหมายความว่านัยยะของแนวรับที่ 1760 เนี่ยน่าจะยิ่งเป็นแนวรับที่ดูจะแข็งแรงมากๆเลยถูกไหมคะคุณเบน
เขาสำคัญมาตลอดค่ะคุณแพรวเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นแนวต้านสำคัญนะคะ
ค่ะ อืม
เป็นเรียกได้ว่าเหมือนที่เราเคยคุยกันมาตลอดว่า1760โซนนั้นเนี่ยมันเป็น monthly high ของเดือนมีนาคมเป็น
ค่ะ
neckline ของ pattern double bottom นะคะมีนัยยะนะคะในแง่ของเทคนิคค่อนข้างมากของคุณแพรวเพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่ทองคำเขายังรักษาระดับเหนือในโซน 1,760 1,750 ได้นั่นหมายความว่าทองคำยังคงรักษามุมมองเชิงบวกเอาไว้ได้อยู่ค่ะคุณแพรวแต่โดยรวมแล้วเนี่ยตอนนี้ทองคำขาดปัจจัยหนุนค่ะการที่จะขึ้นไปเทสแล้วก็ขึ้นไปยืนเหนือ 1,800 เหรียญเนี่ยกำลังรออยู่ว่าจะมีปัจจัยอะไรเข้ามาบ้างซึ่งตลาดเก็งๆเอาไว้ว่าถ้าจะมีก็อาจจะเป็นเรื่องของเฟดค่ะเพราะว่าตลาดเก็งในวงกว้างเลยค่ะว่ายังไงซะประธานเฟดเจอโรมพาเวลน่าจะยังคงส่งสัญญาณผ่อนคลายนโยบายทางการเงินต่อไปนะคะแนวโน้มเหล่านี้ก็จะทำให้ตลาดเนี่ยเรียกได้ว่า cool down ค่ะพยายามลดการคาดการณ์เรื่องของการคุมเข้มนโยบายทางการเงินซึ่งถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นจริงอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่กลับมาผลักดันทองคำให้ขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญได้ แต่ก็ต้องระวังเพราะว่าสัปดาห์นี้อย่างที่เราคุยกันเมื่อวานค่ะ
ค่ะ
ต่อให้ไม่มีเฟดก็มีเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐซึ่งตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐช่วงนี้เนี่ย 80% ออกมาดีเกินคาดทั้งนั้นเลยค่ะคุณแพรวพฤหัสนี้ก็จะมีการเปิดเผย GDP ประจำไตรมาส 1ของสหรัฐนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยที่ส่งผลกับทองยังเป็นไปได้ทั้งในแง่บวกแล้วก็ในแง่ลบเพราะฉะนั้นนักลงทุนทองสัปดาห์นี้อาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะเน้นเล่นสั้นเป็นพิเศษแล้วก็ถ้าไม่อยากแบกรับความเสี่ยงไว้มากๆนะคะอาจจะพยายามลดสถานะให้อยู่ในระดับที่ตัวเองสามารถรับความเสี่ยงได้ค่ะคุณแพรว
อืมมีประเด็นหนึ่งค่ะคุณเบนที่อยากสอบถามก็คือเป็นประเด็นที่กำลังอยู่ในกระแสตอนนี้ก็คือการที่โจไบเดนมีนโยบายเรื่องของการปรับขึ้นภาษีในส่วนของ Capital Gain Tax เนี่ยมันก็เลยมีความกังวลว่าเอ๊ะแบบนี้มันอาจจะทำให้ตลาดหุ้นผันผวนหรือเปล่าในเชิงของสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำเนี่ย จะได้อานิสงส์อะไรไหมที่เกี่ยวข้องกับประเด็นเรื่องของการขึ้นภาษีในส่วนนี้ค่ะ
ถ้าเราย้อนไปดูการเคลื่อนไหวของทองในช่วงเดือนเมษาค่ะมีปัจจัยความไม่แน่นอนต่างๆนานานะคะมีการมองว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันแบบปรับตัวสูงขึ้นเกินแล้ว
ค่ะ
valuation อยู่ในระดับสูงมีความเสี่ยงจะปรับฐานเรื่องของ capital gain tax ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ทุกคนกังวลนะคะว่าตลาดหุ้นสหรัฐจะปรับตัวลงแรงปัจจัยเหล่านี้ค่ะทำให้เกิดกระแสเงินทุนไหลเข้าสินทรัพย์ปลอดภัยในวงกว้างนะคะเยนของญี่ปุ่นสวิสฟรังนะคะของสวิสเนี่ยก็มีการแข็งค่าขึ้นมาทองคำก็มีการปรับตัวสูงขึ้นค่ะแต่ flow ในแง่ของทองคำเนี่ยอาจจะไม่ได้หวือหวานะคะเหมือนปีที่แล้วค่ะแต่
ค่ะ
point นอกจากที่ทองคำเขาจะได้รับแรงหนุนบางส่วนจากเรื่องของสินทรัพย์ปลอดภัยแล้วถ้าหากเงินนะคะเข้าหาสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐค่ะคุณแพรว
อ
มีแรงซื้อพันธบัตรในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเข้ามาก็จะกดดันบอนด์ยิลด์ให้ปรับตัวลดลงดังนั้นต่อให้เงินไม่ไหลเข้าทองโดยตรงแต่ถ้าไหลเข้าพันธบัตรก็จะกลับมาหนุนทองอยู่ดีค่ะคุณแพรวโดยรวมแล้วตลาดกำลังรอดูค่ะว่า
ื ม ค่ะ อืม
คอนเกรสจะสามารถสกัดแผนของคุณไบเดนได้หรือเปล่านะคะเพราะว่าการ
ค่ะ
double capital gain tax จาก 20% ขึ้นไปประมาณ 40% ถือว่าไม่น้อยเลยค่ะหลายๆค่ายหลายๆธนาคารเริ่มมาเก็งแล้วค่ะว่าสุดท้ายแล้วคอนเกรสอาจจะสกัดเอาไว้ maximum สูงสุดของภาษีนี่อาจจะไม่ถึง 40% ค่ะซึ่งถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นอาจจะคลายความวิตกกังวลในตลาดหุ้นไปได้บางส่วนค่ะคุณแพรยังต้องจับตาต่อไปนะคะแต่ถ้าหากเกิดขึ้นจริงเชื่อได้ว่าตลาดหุ้นจะปรับฐานแล้วก็ทองคำอาจจะได้อานิสงส์เชิงบวกค่ะ
โอเคค่ะก็เป็นประเด็นที่อาจจะเกี่ยวข้องกับราคาทองคำย้ำในส่วนของกลยุทธ์รายวันวันนี้อีกสักรอบหนึ่งได้ไหมคะคุณเบนคะ
ในวันเป็นมองเหมือนเดิมนะคะพยายามซื้อให้ใกล้ในโซน
ค่ะ
1,760 ให้มากที่สุดรับระยะสั้นอยากให้ดูโลของเมื่อคืนค่ะบริเวณ 1,768 US per ounce นะคะดังนั้น 1768 ถึง 1761 จะเป็นโซนซื้อค่ะ Stop loss ถ้าหากทองคำเขาหลุดประมาณ 1,751 ลงมา ดีดตัวขึ้นไปค่ะถ้าหากว่าทองคำยังไม่สามารถทะลุผ่านไฮเดิมนะคะบริเวณ 1,797 1,795 ไปได้ทยอยขายทำกำไรออกไปถือต่อถ้าหากว่าทองคำเขาทำไฮใหม่เหนือประมาณ 1,797 นะคะเพราะว่าจะเปิดอัพไซด์ให้ทองคำเขาดีดตัวขึ้นต่อไปเหนือ 1,800 เหรียญค่ะเก็งกำไรในกรอบ 1,760 ถึงเกือบ 1,800 เหรียญไปก่อนค่ะแล้วก็อย่าลืมคำนึงถึงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นจากผลการประชุมเฟดในช่วงกลางสัปดาห์ค่ะดังนั้นถ้าหากว่ารับความเสี่ยงได้ไม่มากเนี่ยพยายามอย่าเพิ่มสถานะในช่วงนี้อาจจะกลับเข้ามาในตลาดอีกครั้งหนึ่งหลังจากทราบความชัดเจนของผลการประชุมเฟดในช่วงคืนวันพุธค่ะ
โอเคค่ะ คุณเบนวันนี้ขอบคุณมากสำหรับมุมมองสำหรับข้อมูลและสำหรับคำแนะนำด้วยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณเบญจมามาอินนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ YLG ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่วงประจำของรายการของเรานะคะ ขออนุญาตอัปเดตประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชม เพราะว่าวันนี้เข้าใจว่ามีท่านที่อาจจะเพิ่งเข้ามาดูไลฟ์เป็นครั้งแรกนะคะ ต้อนรับคุณมิกินะคะขออนุญาตเรียกคุณมิกินะคะ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงอย่างไรนะคะ เราเพิ่งคุยกันในส่วนของการลงทุนสำหรับทองคำนะคะ ก็มีทั้งราคาที่เป็น Spot Gold นะคะ สวัสดีคุณพรด้วยนะคะ แล้วก็มีราคาบาทกำกับนะคะ ก็เวลาคุณผู้ชมดูเราก็จะมีกราฟิกขึ้นให้ ก็ลอง capture หน้าจอเอาไว้ก่อนได้นะคะ ราคาแนวรับของทองคำก็นี่เลยค่ะ ประมาณ 1,760 ดูเป็นตัวเลขกลมๆ อาจจะ 1763 65 67 66 เนี่ยมันคือ range ของ 1,760 นะคะ ราคาก็ประมาณ 26,000 บวกลบนิดหน่อยต่อบาททองคำนะคะ นี่เป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแรง ส่วนแนวต้านก็คือบริเวณที่น่าสนใจจะขายก็คือ 1,789 ไปจนถึง 1,800 เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์นะคะ ราคาก็ประมาณ 26,900 นะคะ ก็อาจจะมีส่วนต่างประมาณกรอบของการวิ่งประมาณ 600 ถึง 700 บาทต่อบาททองคำนะคะสำหรับกรอบการซื้อขายในช่วงนี้ เน้นกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้อาจจะเน้น trading ในระยะสั้นก่อน กรณีคนที่รับความเสี่ยงได้น้อย แต่ว่าใครรับความเสี่ยงได้มาก อันนี้ก็กลยุทธ์ก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ในส่วนของทองคำสำคัญคือสัปดาห์นี้มีการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดด้วย นี่ก็จะเป็นประเด็นที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแล้วก็สินทรัพย์เสี่ยงอย่างตลาดหุ้นด้วยนะคะ มาดู